นัดส่งท้ายของสัปดาห์ที่ 3 ไร้เงาสาวพรพรรณ เกิดปราชญ์ลงสนามในทีมค่ะ การแข่งขันวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะวันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 2568 นะคะแฟนๆวอลเลย์บอลก็รอนะคะในทีมจอร์แดนทอมสันสีทองที่แข่งกับทีมคูเปอร์สีส้มเนี่ยว่าพรพรรณ เกิดปราชญ์จะได้ลงการแข่งขันในนัดนี้ไหมสรุปว่าไม่ได้ลงเลยนะคะและการที่ไม่ได้ลงของพรพรรณเนี่ยมันทำให้ทีมของจอร์แดนทอมสันเนี่ยแพ้หรือไม่ก็ไม่ใช่นะคะทุกคนเพราะว่าแต่ละคนแต่ละผู้เล่นเนี่ยก็มีประสบการณ์สูงๆกันทั้งนั้นนะคะวันนี้นะคะนัดล่าสุดเลยก็คือทีมคูเปอร์นะคะทีมสีส้มเอาชนะใน total win point ไป 140-40 คะแนนนะคะในเซตแรกเป็นทีมคูเปอร์ได้ไปเซตที่
นะคะ
2 ทีมจอร์แดนทอมสันของพรพรรณได้ไปและเซตที่ 3 ก็เป็นทีมของคูเปอร์ได้ไปนะคะแล้วก็คะแนนแมตช์ก็ได้ไปของทีมคูเปอร์ค่ะทำให้ทีมจอร์แดนทอมสันนะคะต้องยุติการชนะรวดทันทีในนัดวันนี้นะคะเพราะตอนแรกก็ยังลุ้นอยู่ว่าจะชนะรวดอีกไหมในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่แล้วชนะรวดไปแล้วถ้าสัปดาห์นี้ชนะรวดอีกนี่ก็คือ peak แล้วนะเป็นแบบสัปดาห์ที่ 8 ที่จะชนะติดต่อกันสุดท้ายถูกทีมคูเปอร์สกัดขาไปได้ค่ะดังนั้นนะคะ leaderboard ณเวลานี้หลังจบสัปดาห์ที่ 3 นะคะกัปตัน 4 คนในสัปดาห์ที่ 4 คนแรกเป็นทีมจอร์แดนทอมสันค่ะคนที่ 2 เป็นสาวคูเปอร์เหมือนเดิมคนที่ 3 เป็นแดเนียลดรูค่ะแล้วคนที่ 4 เป็นมอร์แกนเฮนค่ะส่วนสาวปีนุเป็นน้อยสาวไทยของเรานะอยู่อันดับที่ 16 ของ leaderboard ของรายการณเวลานี้มี 1,459 คะแนนนะคะสูงมากนะสำหรับลิเบโรของทีมชาติไทยพรพรรณ เกิดปราชญ์ค่ะก็วันนี้ไม่ได้ลงเลยนะคะก็อยู่อันดับที่ 29 ลบไป 4 อันดับนะคะมีคะแนน 1,108 คะแนนค่ะแฟนๆก็สงสัยนะคะว่าพรพรรณ เกิดปราชญ์มีอาการบาดเจ็บหรือเปล่านะคะในสัปดาห์ที่ 3 นี้ทำไมถึงไม่ได้ลงเลยไม่ได้มีอาการบาดเจ็บนะคะทุกคนแต่แค่พรพรรณ เกิดปราชญ์เนี่ยอยู่คู่กับซินนี่ฮิลเล่เนี่ยมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ 2 ยาวมาจนถึงสัปดาห์ที่ 3 ถูกต้องไหมและในสัปดาห์ที่2เนี่ยพรพรรณ เกิดปราชญ์ได้ลงแบบเต็มๆเลยนะคะคือเรียกได้ว่าซินนี่ฮิลเล่ได้ลงประมาณแบบ 5% แล้วกันพอมาสัปดาห์ที่ 3 ก็ยังอยู่คู่กันไม่รู้กัปตันทีมเขารักเซตเตอร์ 2 คนนี้ให้อยู่คู่กันหรือเปล่านะคะก็เลือกมาอยู่ทีมเดียวกันในช่วงแมตช์แรกนะคะของสัปดาห์ที่ 3 ก็ยังเป็นพรพรรณ เกิดปราชญ์ลงเต็มนะคะในแมตช์ที่2เนี่ยก็เป็นพรพรรณ เกิดปราชญ์ลงเซตแรกแล้วก็ครึ่งเซตที่ 2 หลังจากนั้นก็เป็นเซนี่ฮิลเล่นะคะแล้วก็วันนี้ก็เป็นเซนี่ฮิลเล่ลงเต็มๆบ้างถ้าพูดตรงๆแล้วนะพรพรรณ เกิดปราชญ์ก็คือได้เปรียบเซนี่ฮิลเล่นะคะเพราะว่าลงเต็มๆมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ 2 แล้วแบ่งคะแนนกันไปบ้างค่ะทุกคนเพราะว่าแต่ละคนแต่ละทีมเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่สูงมากๆทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นถ้ามีเซตเตอร์2คนก็ต้องสลับผลัดเปลี่ยนให้อีกคนนึงได้ลงเล่นบ้างค่ะยิ่งการลงแบบคู่กันแบบนี้การเลือกมาคู่กันแบบนี้ทั้งสัปดาห์ที่ 2 และสัปดาห์ที่ 3 เนี่ย ดังนั้นก็คือต้องวางตำแหน่งเซตเตอร์ให้ดีมากๆ เพื่อให้มันเป็นกึ่งกลางอะค่ะทุกคน และก็ไม่ได้หมายความว่าการใช้เซนี่ฮิวเล่ลงเต็มๆในสัปดาห์นี้ในแมตช์นี้ จะทำให้ทีมจอร์แดนทอมสันแพ้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้นนะ เพราะว่าในแมตช์ที่แล้วเนี่ยทีมของจอร์แดนทอมสันเนี่ยก็ยังชนะมาได้นะคะ ถึงแม้ว่าซินนี่ฮิวเล่จะได้ลงก็เถอะหลังจากจบการแข่งขันสัปดาห์ที่ 3 ในวันนี้แล้วนะคะ จะมีการรับตัวต่อเลยเวลา 4 ทุ่มนะคะ และเริ่มการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 4 เนี่ยวันที่ 31 และวันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 เลยนะคะ ก็มารอดูกันนะคะว่าสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยการแข่งขันของ Elite Unlimited เนี่ยจะเป็นอย่างไร พรพรรณ เกิดปราชญ์จะได้ลงในสัปดาห์สุดท้ายมากน้อยแค่ไหน จะทำคะแนนรวมขึ้นมาได้มากน้อยแค่ไหน และคนที่ต้องจับตาก็น่าจะเป็นปิยนุชแป้นน้อยค่ะ ว่าจะทำผลงานตัวเองได้ ขึ้นมาอันดับที่เท่าไหร่ แล้วก็คะแนนขึ้นมาอันดับที่เท่าไหร่ เพราะว่าปิยนุชแป้นน้อยถือว่าเป็นลิเบโรที่ทำคะแนนสูงเป็นอันดับต้นๆของรายการเลยค่ะ เผื่อแฟนๆคนไหนยังไม่ทราบนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยทั้งปิยนุชแป้นน้อยแล้วก็พรพรรณ เกิดปราชญ์หลังจากจบรายการนี้ Elite Unlimited นะคะ ที่แข่งเนี่ยเป็นเดือนกว่าๆเนี่ยก็จะไปลุยในสโมสรของตัวเองนะคะ อย่าง LOVB Atlanta แล้วก็ Orlando Valkyrie อันนั้นก็โหดแล้วก็แข่งยาวมากๆ ก็รอดูกันต่อไปแบบตาฉ่ำในลีกสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ วันจันทร์ที่ 27 ตุลาคมนี้ใครได้ดูการแข่งขันของปิยนุชแป้นน้อยบ้าง เอาชนะมาได้ในตอนเช้านะคะ ชนะทีมวาเลนเทียแอนเดอร์สันนะคะ แล้วก็ทีมของพรพรรณ เกิดปราชญ์ทีมสีทองทีมจอร์แดนทอมสันเนี่ยแพ้ให้กับทีมคูเปอร์นะคะ เป็นการแพ้ครั้งแรกในการที่ชนะติดต่อกันมานะคะ เพราะไม่มีพรพรรณ เกิดปราชญ์ลงหรือไม่ หรือว่าเป็นเพราะทีมคูเปอร์เก่งแล้วก็ดักทางบอลได้ดี เมนเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ได้เลยค่ะทุกคน